มีใครบางคนที่เขาคิดถึงคุณ มาก คิดถึงแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดคิดได้ ในสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ เกิดขึ้น เขารู้สึกเหมือนมันนึกได้ในตอนที่มันสายไปแล้วอะ ตอนที่คุณ หายไปแล้วอะ คุณหายไปสักระยะหนึ่งน่ะ เขาจะทำ เหมือนจะพยายามติดต่อพยายามพูดคุยด้วย เพราะว่าเขาอะรู้สึกเสียใจ รู้สึก ผิดหวัง ที่เคยทำให้คุณเสียใจ แล้วก็เศร้ามากๆ รู้สึกเศร้า รู้สึกคิดถึง เขามองว่าคุณคือคนที่เขาแอบรักแอบชอบ มานานมาก เป็นเหรียญที่มีค่าน่ะ แล้วเวลาเขามองใครอ่ะ เขามองเกมขาด เขาอ่านคนออก เขาดูคนออกแล้ว